ฮือฮาตู่จารุศิริทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนหนุ่มแต่งงานน้ำตาไหลแฟนหนุ่มตอบตกลง คืนแทนเป็นว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงอีกคนสำหรับนักแสดงสาวรุ่นใหญ่ ตู่จารุศิริภูวนัย ลูกสาวของนาทภูวนัยหลังสร้างเสียงฮือฮาด้วยการทำเซอร์ไพรส์ขอบีแฟนหนุ่มนอกวงการแต่งงานเอง หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า สี่ ปี โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพคู่กับแฟนหนุ่มพร้อมแคปชั่นว่า Finally he say yes ว่าจะไม่ร้องแล้วนะ พร้อมคลิปบรรยากาศทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนหนุ่มแต่งงานสุดโรแมนติก ทั้งนี้ตู่จารุศิริสุดกลั้นถึงกับน้ำตาไหลร้องไห้ออกมาขณะหยิบแหวนแต่งงานขึ้นมาขอฝ่ายชายแต่งงาน พร้อมกับเผยว่าอยู่มาจะ สี่สิบหก ปีแล้วก็ไม่เคยจะขอใครแต่งงานมาก่อน แต่งงานกันนะ ซึ่งแฟนหนุ่มก็ตอบตกลงแต่งงานก่อนที่ทั้งคู่จะสวมกอดกันแน่นท่ามกลางเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากค่ะ